ต้องทำอะไรต่ออะ
เฮ้ยดู นี่มีอีกทางนึงตรงนี้ตามฉันมาเฮ้ยดูดมานี่
เออว่ะ เป็นเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยาเข้กูถอยเลยไอ้ยาเข้กูถอย
<laughs> อะไรอะไรอะไร กูได้ยินเสียงเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นวะ
เอาถอยไปหมดแล้ว
ไอ้ยาเข้กูถอยเลย แม่ง
เรียบร้อยเฮียนจัด
ห้องดนตรี
แล้วเปลี่ยนแมปกันได้ไหมอ่ะ
โอ้มีทางเดี๋ยวดูอีกห้องนึงก่อนนะ
พอดีเน็ตกระตกอ่ะ
ผีในห้องส้วมไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อุ้ย
ยี่ลงยิมไม่ใช่เหรอ
ตกใจ หากุญแจเหรอ
อ่ะเหอะกูไม่รีบกูรออยู่ที่ต้นซากุระนะ
เดี๋ยวละ
โอ้ Jesus
แม่ง
a ghost Jesus
เจออะไรกันนะ
อะไรวะ
โอ้ a ghost
เจออะไรกันปะ
มึงใครอ่ะ
ฮัลโหลไปไปไปดีกว่าไอ้กระจอก
เออเนาะ
เอ้ยกระจอกว่ะ ไปไหนอะ
อะไรอ่ะ ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮีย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 มันตามเหรอ มานี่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 
ไปไหนกันมา
มานี่มานี่มานี่
ไปไหนกันมาเลย เอาดิ พาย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 
ไม่ต้องกลัว
ปล่อยมันเดินไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวเราค่อยตาม
แน่ไม่ดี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 
เขาวงกตว่ะ
ตามฉันมา
เอาละ เอาละ
พักพวกตามฉันมา
เดี๋ยวนะเราอยู่นี่เลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวซ้ายตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคไป
ไม่
แล้วซ้ายตรงไป
ตอนต้องไปเอากุญแจก่อน
ใช่แล้วประตูอยู่ไหน
กุญแจเติมซ้ายตรงตรงไปอีกซ้ายตรง
อ๋อ
ซ้าย
ง่าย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 มามามาตามมาตามมา
ลงล่าง โอเคไป
โอเค
ไอ้เคกูไม่
มึงคิดว่ามันจะง่ายจริงเหรอมัน
จะกลัวผีแล้วล่ะ
ไป
คงไม่มีจำเลยจำได้เดียว
ตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อน เฮ้ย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 ไปไหน
ไปแล้วเลย
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เค
ตกใจ
ไอ้สัสเลย
มันจะ
กูว่าเสียงอะไร
คิดว่ามึงเป็นไผ
โอ้ใจวายแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
ตรงไปตรงไปตรงไปข้างหน้า
โอ้
มึงอ่ะเลี้ยวอ่ะกูบอกให้ตรงไปก่อนโอ้โห
ใครจะโดนก่อนล่ะ
น่าจะเลี้ยวนี้ ใช่ปะ เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
ไอ้ยอย่าไปคนเดียวดิอย่าไปคนเดียวดิอย่าไปคนเดียวดิ
เสียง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว มันอะไร
เฮ้ยมาฟังกู
ตัน
โอ้ยตันตัน
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
พุทโธ
กูโม้ไปซะดีเลย
ขอร้อง
ไปแล้วไปแล้วไปไปไป
กูโม้ไปซะดีเลยเว้ย
เสียง
ไหนวะ
มาแล้วมั้ง
นี่ไงกุญแจน
นี่ไงมันอยู่นี่หรือเปล่า
กูว่ามาแน่เชื่อกู
ตกใจเลยเย็นแม่ ไอ้ช็อกยังไม่รู้
ทางเดิมทางเดิม
ละ
ไปไป
ขากลับมันคงไม่มีเฮียอะไรหรอกมั้ง
เรามาจากทางไหนวะทางนี้ปะ
เวสมาคิ
เออเสียงแม่งทางไหนวะทางไหนทางเรามาทางไหนวะ
เมื่อกี้
เรามาทางนี้เรามาทางนี้เรามา
ทางนี้ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ถ้ามีเสียงตึกตึกตึกก็คือมาแล้ว
แล้วจบแล้วเราเปลี่ยนเกมเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
กูกรีดจะไม่มีเสียงอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยอะไร
เอาบ่าเพื่อน้องเบ้าเราน้องเบ้าเออ
กูเหรอ ข้างหลังกูเหรอ
เออติด
ไปแล้ว
ไปแล้วมัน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 ไปแล้ว
เคยตัวมันนะจ๊ะ
เอาไปไหนอะมันไปแล้ววันนี้
โอเคโอเคโอเค
เราไม่หน้าประตูเลยเหรอ หน้าประตูเลยเหรอ
จะเอว้าอืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
หายไปไหนวะ หายไปไหน
อยู่
เพื่อนอยู่ไหน
กูอยู่จุดเริ่มต้นเลยอ่ะ
มาดิมาดิตามมา
จุดเริ่มต้นไหน จุดเริ่มต้นไหนกูออกเกมได้ไหม
ไหนกูอยู่จุดเริ่มต้น
กูไม่ไหวแล้วโอ้ยเชื่อไหมมึง
กูอยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่หน้าประตูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปไปไป
อยู่ไหนกันน่ะ
ใจกูจะวายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เลิกเกมกันไหม
เด้เด้เด้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หันมา
หลังหลังหลัง
หันกำลังมา
เรามาถูกทางจริงใช่ไหมเนี่ยไปดูทางกันไหม
ไปดูทางไหม ว่าแต่ประตูอยู่ไหนเกตมานี่เกตไปไหนอะ
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่ตรงกู
อ๋อนี่นี่นี่
อยู่ตรงกูเนี่ยกู
ก็เหมือนทางไปเอากุญแจเลี้ยวซ้าย ขึ้นขวาขึ้น
อ๋อ
ขวา
กูรู้แล้ว
ขึ้น
ซ้ายขึ้น
มาเดี๋ยวกูนำเอง เว้ยกูรู้แล้ว
ไม่จะจบอ่ะ
ตรงปุ๊บปุ๊บเออกด so easy
ไม่จะจบ
ขึ้น ขึ้นไปเลี้ยวซ้าย ขึ้นไปเลี้ยวขวา ขึ้นไปเลี้ยวขวาขึ้นไปโอเค
เจอข้างหน้าเราเลี้ยวเลย
ซ้ายเอาง่ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเออมา
มึงว่าเข้าประตูปะ
กลัวเป็นไปได้
เออเออเฮ้ยคันดาว
อะไรอะไร อะไร แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้า
อย่ามองภาพนะ เออ
ตรงไปเสียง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 มาแล้วเสียง
เออ
มาแล้ว
มาแล้วเสียงมาแล้ว
กูวิ่งก่อนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
กูนำหน้าเลย
ไปไปไป
ไปแล้ว
ลาก่อน
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปไปไป
ไปแล้ว
ไปไปไป
เฮ้ยกลัวกลัวข้างล่างกลัวข้างล่างมีแน่เลยอะ
โอ้โหมา ข้างหน้า
อะไร
ลาก่อน
อ๋อมึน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 
จบยังจบแล้วจบแล้วมี
โอ้
chapter สองไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
มี chapter สอง
อะไรทำไมกูอยู่คนเดียว อ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้ว
ยัง กำลังเข้ากำลังเข้า
โอ้โห นึกว่าให้เดินคนเดียีว
ม เขาเรียกอะไรตอนที่สอง chapter หนึ่งตอนที่สอง
ไป
ได้เก็บไปไหนเนาะ
ผวาเอ้า
อยู่บนหัวเรา
เกต
เก็บมันเอาไปแล้ว
เอามันผวาเหรอ
ทำใจไม่ได้
เอาแล้วเอาเราเอาไงอ่ะ
เหลือเหี้ยเลยนะ
ก็ไปดิ แม่ง
เฮ้ยดูช
ไปก่อนไปบ้างดิ
ไปด้วยกันนั่นแหละ ไปด้วยกันนั่นแหละ
ชิงโชฮันที เฮีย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 จำสแกร์จำสแกร์มันจำสแกร์จำได้ใช่ไหม
อะไร อะไร ไปก่อนดิ
จำได้ใช่ไหม
ไปก่อนดิ
ไป
ไปก่อนดิ เฮ้ยถ้ามึงได้ยินเสียงบอกกูด้วยกูไม่ได้
ดูเราไม่ถือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจากไหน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 
เปิดเสียงไง ซ้ายขวาแล้วหลังไปแล้วรู้วิ่งแล้ว
เฮ้ยหลังมึงหลังมึงเพื่อนหลังมึง ไอ้ก้อน
กูตายไปเพื่อนพอดี <coughs> ไม่กลัวละทำไมหรอไม่กลัวละทำไม
เอ อมันไปตามกู มันตามกู
ทำไมหรอไม่กลัวละ
กูอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว
ก้อน
ช่วยกูด้วย
กูรับมึงแล้ว เดี๋ยวขอพักเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ กลัวทำไมเออกลัวทำไมกูเนี่ยไม่กลัวแล้วเนี่ย
ขอพักเหนื่อยก่อนวิ่งไม่ได้
โอเคกูรออยู่
ไปไปไป
ไอ้เกดไปไหนแล้วอ่ะ
เก็ตแน่แบบกุญแจละเจอกุญแจยังอ่ะ
อย่า
มันอยู่ด้านขวาไป
ไปดิ
ทางนี้เหรอวะ
ถึงยังมายังมายังเออไปดิ
นี่ไงนี่ไง
กูโดนจนไม่กลัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กดคลิกกดคลิกได้ยัง
ได้ละได้ละ
ไปไป
ไปก่อน
ลง กลับไปทางเดิมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ มันมา
โอ้ยเหี้ยนี่เจาะจงหรือเปล่าเนี่ย
จุกจุกจุก
เจาะจงไหน
เดอะเจี๊ยกเดอะเจี๊ยก มันอยู่หลังกูมันอยู่หลังกู ทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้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 
เลี้ยว เฮ้ยมันตามกูเพื่อนมันตามกูมึงจะกรีดทำไม
กูไม่กลัวแล้ว
มันตามมากู
กูไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
ช่วย
กุญแจไม่มีกุญแจ ไปไปไปดิ <laughs>
อะไรวะ
กูหมดสภาพเลย
ต่อ
อันนี้เราไม่เคยเล่นนะเราก็จะไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
จำสแกน
อันนี้ก็เริ่มเสียๆละ
ไม่กูไม่เสียเพราะกูจำหน้าได้แล้วกูเลยไม่เท่าไหร่ละ ถ้าหน้าไม่จำเนี่ยเออก็ว่าไปอย่าง ขำไปคนแบบไม่กลัวผีไว้
แล้วอย่าจะหยุดกันเด็กเป็นไรกันนะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่งี้ใครเล่นกีตาร์ปะใช่ปะ
กูตบหน้าทิ่มถ้าเกิดตบได้นะ
อืม ร้องเนี่ย เดี๋ยวขวา
เดี๋ยวตรง
เก็บกุญแจมา
อ๋อผิดทางเฮียกูวิ่งผิดทาง
คุณไพร
แล้วด้วยแล้วด้วย
รอมัน ใครเข้าแรกโดน ไป
โอ้โห มึงดูนี่
แต่พลังกัน
ดู hotel ไอ้เหี้ย
ใช่มันคือ hotel
มันให้หาทางออกโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ชอบ map แบบนี้เลย
เอ้า
ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้
แล้วไปไหน
พายไปไหนอ่ะ
กูขึ้นลิฟต์
อ๋อมันคือลิฟต์ ชิบหายแหละ
ลงไปได้ปะ
ไม่ต้องลงละ
ทำไมอ่ะ
ดีละเชื่อกู ใครจะนำ
โอ้ โห
ตรงไปแล้วอย่าเลี้ยวขวา
ไป ตรงไปอย่า
เลี้ยวขวา
อย่าเลี้ยวขวา เฮ้ย โอ้โหเล่นดนตรีมาให้ด้วย
เฮียช่วยกูด้วย
เฮ้ยทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะฮะ อะไรอ่ะเป็นคนอย่างนี้เราอ่ะฮะ
ติงนิ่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 ง สู้เพลงอินเดียไปกระจอก
ฮันเน่โกยา
จะรอให้ทีจะรอให้ที
ไอ้เหี้ย
แล้วจะไปยังไงถ้ามันติดอย่างเงี้ย
ไอ้แดง
เออใช่ป่ะ
เออแล้วจะไปยังไงอ่ะ
ไอ้เกตอยู่ไหนอะ
กลับมาเกิดจุดเกิดอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
เกี่ยวมายัง อ๋อ มันเป็นฆาตกรนะเราอ่ะฮะ
ไปไป
ไปเลยกูแทงให้ วิ่งวิ่งวิ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววิ่งเราเลยขวา
ไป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  มามามา
ขวาไหนเอากูด้วย มันตามกูมา
ตามมาดิ
มันตามกูมาแล้ว แล้วจะได้กันว่ากูอีกแล้ว
เฮ้ย กูชอบทางสว่าง
ไม่รอดเหรอ ไม่รอดเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันน่าจะแนวแม่มึงไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตีด้วยหน้าจ่ายหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตายไปก็ยังไม่พออีกนะไอ้สัตว์ยังสร้างเวรสร้างกรรมอีกเดี๋ยว
รีบรีบไป เฮ้ยเฮีย
บัดเหี้ยแค่
<laughs>
กูเข้าเลยกูเข้าเลยกูเข้าเลย
แล้วมันไม่ทางเหรอ
เอา เอาเอาเนี่ย
ฮะ
เพื่อนกูอยู่คนเดียว
ทำไมกูไม่ไปอ่ะ ทำไมกูไม่ไปอ่ะเพื่อน
มายังมายัง
ไปแล้ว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 
ของมึงกดอีกแล้วเหรอ
ทางเยอะจังนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
คือเราต้อง ไปทางประตูข้างบนใช่ไหม ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปขึ้นขวา ไม่ใช่ตรงไปเลี้ยวซ้ายขึ้น
ตรงไปแล้วขวาแล้วก็ตรงไปเลย
ขึ้นไปซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้น ขึ้นเฮ้ย ลำดิ
คนโดนลอกบ่อยแล้วก็เดินไม่ดู
ทางยากมักจะปลอดภัยเสมอไป เชื่อคำโกไว้
ไม่เชื่อ
ตอนเนี้ยกูกดปุ่มไว้สองนิ้วโอ้โห
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 
อ๋อมันไล่มึง
เพื่อน
<laughs> ไล่คานเลยเหรอมึงเก่งกันหรือเปล่า มึงคานมึงก็เก่งกันไปเปล่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาในรูปแบบของการคลาน กูตายวะเพื่อนกูตายแน่เลย
อ่า
กูตายแน่เลย
ตายเหรอ
ตายแน่เลยมันมาหากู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 
เชี่ยกดฆ่าตัวตายก็ไม่ได้ชิบหายแล้ว
อ๋ออ๋อกูรู้แล้วทำไมมึงโดน jump scare ไหนกูรู้แล้ว
เก็บไปไหนเก็บไปไหน เก็บไปไหน
ไหนวะ
ไปทางเมื่อกี้ละ
กูเดินมั่ว
เดี๋ยวนะพวกมึงอยู่ไหนกันนะกูอยู่เยอะเกินเลยอ่ะ
จุดเกิดเหรอให้กูวิ่งกลับไปเหรอ
อือฮึ
ไปไป
กูไม่เอาแล้วอ่ะ หัวใจจะวาย
โหแม่งวิ่งมาเลย
แม่งมารูปแบบของการคลาน
เชี่ยเราเจอหลายตัวเลยเนี่ยที่เนี่ย
ไอสัตว์ มึงเป็นนักเก็บคอลเลกชันผีได้ไงวะไอ้เหี้ย
เชื่อวะทางนี้ปะ
ไม่ สักพักคุณเจอผีซูเปอร์แมนไอ้เหี้ยบินมาหากูเลย
ใช่ใช่ เรามาดูทางใหม่ไหม ขอทวนอีกรอบ
โอเคถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วใช่ไหม
หันซ้ายไปดูดิเดี๋ยวมันอยู่ เลี้ยวซ้ายด้วยเหรอทางนั้นเลยนะทางผีมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ขอดูหน้าหน่อยดิโอ้โหน่ากลัว
โอ้ยเฮียวิ่งแล้วเจอกันตัวไปตัวมานะ
เก๊
ตัวไปตัวมานะ
ก่อน
มันตามกูมาไอ้เฮียมันล็อกตัวมันล็อกตัว มันล็อก
ตายเหรอตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายมันล็อกตัวเฉย
เฮ้ย
ถ้าตายกู
เฮ้ยช่วยกูด้ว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 ย
วิ่ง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  วิ่ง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 ไป
กูถงฟังแล้วเจอกัน
อ๋อมันล็อกตัวเหรออ๋อมัน
กูตานว่ะ
บั๊กครับเพื่อน
มีเสียงปะ
เออ
ไม่อยู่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 
ไม่มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีก็เฮียแล้วไม่มีก็เฮียแล้ว
ถอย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 
วิ่งมาทางนี้
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่มันหายไปแล้ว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 
วิ่งมาหากูแน่เลยดูจะส่งแล้วอ่ะ
ไม่มันหายไปเลยอ่ะ
เออมันหายมาหากูแน่เลย
เออ กูกำลังไปหามึงมึงอยู่ไหนมันตามกูมันตาม
กูไม่รู้
มันไปหามึงอะ
กูมันตามกูกูขนลุกไปหมดแล้ว
เออเออ
ช่วยด้วย
จุกไว้จุกไว้เพื่อน ตำรวจทางเขา
ขอร้องขอร้องขอร้องกูกลัวไม่เอากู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 ไม่เอาขอร้องขอร้อง
ยายมันร้องมาได้ไหมขอร้อง
เกต
เฮียมันมาหากูอ่ะเพื่อน
เกตเกต
โอ้ โห เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ลาก่อนละคุณ ไป
ไอ้
โอ้
เที่ยวเลย
นี่กูไปหามันได้ปะ
เชี่ยวขนลุกกูขนลุกอะลุกทั้งหัวเลยเชี่ยตอนมันวิ่งไล่กูอะเชี่ยวโคตรน่ากลัวกูกลัวมากเลยเพื่อน
ไปหามันได้ปะ
กูไม่ไหวแล้ว
อยู่ไหนกันนะ
ชิบหาย
ไหนกันนะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้หลง
อีกแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยววิ่งกลับไปเดี๋ยววิ่งกลับไป
โอ้
อะไรอะไรอะไร
ไม่
ไปดิไปดิ
แหกข้างหูไปเลย
ไป ตัน
คุณเลิกเล่นเถอะ
ทางตัน ทางตัน
มันจะเลิกเล่นเถอะไม่ไหวแล้ว พวกมึงกูไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ย
กูจะฟ้องแม่กูไอ้ผีเหี้ยไอ้เด็ก
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
มึงไม่ให้กูพักเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย ให้กูพักก่อน
กูเหนื่อยมากกูเหนื่อย เออเสียงกูไปหมดแล้ว เฮ้ยทางนี้ปะทางนี้ทางนี้
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
เกตมองหน้ากูเกตมองหน้ากูลาก่อนไอ้โง่
โอเค เอา ไอ้ไป